สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูพรทิพย์ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 12 เงินและบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ วันนี้เราจะเป็นเรื่องของการอ่านและการเขียนบันทึกรายรับรายจ่าย เป็นหัวข้อที่ 11 แล้วนะคะนักเรียน นี้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์ที่หน้า 241 ค่ะ มาดูบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ บันทึกรายรับรายจ่ายนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ส่วนนี้นะคะเขาจะเรียกว่าบรรทัดบนนะคะ มันจะเป็นชื่อของบันทึก มันจะบอกว่าบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กชายชาตรี มันก็คือชื่อของบันทึกนั่นเอง บรรทัดที่2ก็คือวันเดือนปีที่ทำการบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะนักเรียน ต่อมาจะเป็นส่วนของตาราง อันนี้ส่วนหัวของตารางนะคะ ด้านบนข้อความด้านบนตาราง ต่อมาจะเป็นส่วนของตารางค่ะ ในตารางก็จะประกอบไปด้วยวันเดือนปี รายการของบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเอง ทีนี้มาดูรายละเอียดของเงินบ้าง ก็จะมีรายรับ รายจ่าย แล้วก็เงินคงเหลือในช่องของรายรับเราจะใส่นะคะ ช่องรายรับจำนวนเงินรายจ่ายแล้วก็ใส่เงินที่เราจ่ายไปแล้วก็ใส่ในช่องรายจ่าย แล้วเงินที่มันเหลือจากเดิมเลยอะค่ะ มันก็จะเป็นช่องสุดท้ายนะคะ ทีนี้มาดูตารางนะคะ บันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ เราจะต้องประกอบด้วยชื่อบันทึกวันเดือนปีที่ทำการบันทึก นี่คือชื่อบันทึก อันนี้วันเดือนปี และตารางนะคะ ตาราง ตรงนี้ก็คือส่วนของตาราง ซึ่งในตารางเนี่ยจะมีวันเดือนปี ช่องนี้ค่ะเป็นวันเดือนปี รายการ รายรับ รายจ่าย และสุดท้ายก็คือเงินคงเหลือค่ะนักเรียน เงินคงเหลือเกิดจากเงินเดิมนะคะที่มีอยู่ ถ้าเกิดรายรับเนี่ยก็จะเป็นการบวก ถ้ารายจ่ายก็ลบก็ทำการหาข้อมูลทำการหาคำตอบในแต่ละบรรทัดไปนะคะนักเรียน ซึ่งจากตารางนี้เป็นตารางบันทึกรายรับรายจ่ายของชาตรีวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 7 ตุลานะคะในนี้มาดูวันกับถึงวันที่ 8 ทีนี้เรามาดูรายละเอียดวันที่ 7 ตุลากัน ซึ่งในวันที่ 7 ตุลาก็คือกี่บรรทัดคะ 1 2 3 มี 3 รายการนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยบรรทัดที่ 1 ก็คืออะไรคะ แม่ให้เงินกี่บาท 60 บาท ซึ่งแม่ให้เงินมาเนี่ย แม่ให้เงิน 60 บาทเนี่ย เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ แม่ให้เราให้ชาตรีมาเนี่ย ชาตรีได้เงินใช่ไหม นั่นก็คือเป็นรายรับนั่นเอง แล้ว 1 บรรทัดนะคะ เท่ากับ 1 รายการจะมาเขียนรายรับแล้วก็จ่ายไปเลยไม่ได้นะคะ นักเรียนก็คือเขียนรายการละ 1 บรรทัดเท่านั้น 60 บาท แปลว่าตอนนี้ชาตรีมีเงินเท่าไหร่ล่ะ ชาตรีมีเงิน 60 บาทแล้วนั่นเอง จากนั้นนำเงินที่ได้มาจากแม่ให้เนี่ยบรรทัดที่ 2 ไปซื้อขนม ซื้อขนม 20 บาท ซื้อเงินเดิมมันมี 60 บาท ซื้อขนมไปเงินมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง เงินมันลดลงดังนั้นเราจึงใส่ในช่องที่ 2 ก็คือรายจ่ายนั่นเอง เป็นรายจ่าย อะไรคะ จากนั้นเดิมเรามี 60 บาทถูกไหม เราซื้อไป 20 บาท เหลือเท่าไหร่คะ เอา 60 ลบรายจ่ายของเราออกไป ลบไป 20 เหลือ 40 บาทนั่นเอง งงไหมคะ เดิมแม่ให้มา 60 บาท แล้วก็ซื้อขนมไป 20 บาท เอาจำนวนเงินที่เหลือเนี่ยมาลบกับรายจ่าย ก็จะได้เงินที่เหลืออยู่ก็คือ 40 บาทนั่นเอง จากนั้นทำอะไรต่อขายกระดาษได้เงิน ขายกระดาษ นักเรียนคะ ขายกระดาษ เงินมันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น เงินมันจะเพิ่มขึ้นนะมันก็คือรายรับในช่องรายรับนั่นเอง ได้เงินมาอีกเท่าไหร่ 28 บาท 50 สตางค์ ดังนั้นรายรับเดิมเรามี 40 บาท ได้มาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ชาตรีได้เพิ่มอีก 28 บาท 50 สตางค์ ก็นำ 40 บาทมาบวกกับ 28 บาท บวกกับรายรับนั่นเอง พอบวกกันปุ๊บได้เท่าไหร่คะ เหลือเงินเท่าไหร่ 68 บาท 50 สตางค์นั่นเอง นี่ก็คือรายการของวันที่ 7 ตุลาคมนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นคุณครูถามต่อว่า วันที่ 7 ตุลาคม 2562 เนี่ย เด็กชายชาตรีมีเงินคงเหลือเท่าไหร่ ก็มาดูสรุปบรรทัดสุดท้ายของวันที่ 7 นั่นก็คือบรรทัดนี้ คงเหลือก็ดูช่องคงเหลือ ช่องคงเหลือมันเหลือเท่าไหร่คะ 68 บาท 50 สตางค์ ดังนั้นวันที่ 7 อะไรคะ ชาตรีมีเงินคงเหลือ 68 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ก็คือดูช่องสุดท้ายของวันที่เราต้องการทราบนั่นเอง มาดังนั้นนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเขียนวันที่แล้วก็จดนะคะ หัวข้อที่ 10 การอ่านและการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายลงไป แล้วก็จดในกรอบสีส้มนี้ลงไปค่ะ โอเค อ่านพร้อมๆกัน บันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ประกอบด้วยชื่อบันทึก วันเดือนปีที่ทำการบันทึก และตาราง ซึ่งในตารางเนี่ยมีวัน มีเดือน มีปี มีรายการ มีรายรับรายจ่าย และกองเงินคงเหลือนั่นเองค่ะ จดในสมุดลงไปนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูที่หน้า 172 พร้อมๆกันค่ะ คุณครูจะเฉลยหน้านี้ให้นะคะนักเรียน อ่านโจทย์ เขาบอกว่าไงให้นักเรียนเติมคำตอบ ตารางนี้ชื่อว่าอะไรคะ บันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตา วันที่ทำการบันทึก วันเดือนปีที่ทำการบันทึกก็คือ วันที่ 4 ถึง 5 กันยายน พุทธศักราช 2562 นั่นเอง ทีนี้มาดูตาราง รายละเอียดของตารางประกอบไว้วันเดือนปี วันที่ 4 วันที่ 5 รายการนะคะ แล้วก็รายรับ รายจ่าย แล้วก็เงินคงเหลือ มาดูโจทย์ข้อที่ 1 เขาบอกว่าไง ชื่อบันทึกนี้คืออะไร ชื่อบันทึกก็คือบันทึกอะไรคะ เนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบันทึก บันทึกอะไร บันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตานั่นเอง นี่ก็คือ ชื่อบันทึก เขียนลงไปในข้อที่ 1 ต่อมาบรรทัดที่ 2 เขาถามหาอะไร วันเดือนปีที่ทำการบันทึก ก็คือวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 4 ถึง 5 กันยายน นี่จนถึง 62 นี่เลยค่ะ ลอกลงไปค่ะนักเรียน ต่อมาข้อ 2 เขาถามหาอะไร วันที่ 4 ถึง 5 กันยายน แก้วตามีรายรับกี่รายการ เป็นเงินเท่าไหร่ รายรับนักเรียนก็มานับสิ ในช่องรายรับคือช่องนี้ถูกไหมคะ มานับซิมีกี่รายการ 1 2 3 เขาถามหาวันที่ 4 ถึง 5 ก็นับ 1 2 3 มีกี่รายการคะ มี 3 รายการก็ใส่ลงไปค่ะ 3 รายการ รายรับเป็นเงินเท่าไหร่นับ 50 บวก 80 บวกกับ 100 50 บวก 80 นะคะทำการบวกกัน โอเคมา 0 บวก 0 ได้ 0 0 สตางค์บวก 0 สตางค์ได้ 0 สตางค์ 0 บาทบวก 0 บาท 50 บาทบวก 80 บาทเป็น 130 130 ใช่ไหม บวกกับอีก 100 เป็น 230 บาทนั่นเองใส่ลงไป 230 บาท 0 สตางค์ รายจ่ายรายจ่ายมีกี่รายการนักเรียนก็มาดูช่องรายจ่ายหน่วยเป็นบาทเนี่ยมีกี่รายการนักเรียนก็นับว่ามีกี่ช่อง 1 2 3 4 5 มีดูจำนวนเงินเนี่ยค่ะนักเรียนแล้วก็นับ มี 5 รายการนักเรียนก็เขียนออกไป 5 รายการ เป็นเงินกี่บาทนักเรียนก็สับทั้ง 5 บรรทัดนี้ รวมกันบวกกันอย่างรวดเร็วนะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วย0บวก0บวก0บวก5บวก0ได้5ค่ะ ต่อมาหลัก10 5บวก0ได้5บวก0ได้5บวก2ได้7บวก0ได้7ดังนั้นได้75 สตางค์ ต่อมาหน่วยบาท5บวก5เป็น10บวกอีก5เป็น15บวกอีก0เป็น15บวกอีก5เป็น20ใส่0ทด2ตัวทด2บวกอีก5เป็น7บวกอีก2เป็น9บวกอีก4เป็น13บวกอีก3เป็น16บวกอีก2เป็น18ดังนั้นมี 180 บาท 75 สตางค์นั่นเอง ต่อมามาดูข้อ 3 วันที่ 4 แก้วตามีรายจ่ายทั้งหมด มาดูรายวันที่ 4 อย่างเดียว วันที่ 4 รายจ่ายนะคะมาดู แยกรายการ แยกรายการระหว่างวันที่ 4 กับราย 5 รายจ่ายทั้งหมดมีกี่รายการคะ มี 2 รายการ ก็จับ 2 รายการบวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 0 ได้ 5 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 5 บวกทด 1 1 เป็น 6 บวกอีก 2 เป็น 8 เป็น 80 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ต่อมา วันที่ 5 กันยายน แก้วตามีรายรับทั้งหมด มาดูช่องวันที่ 5 วันที่ 5 เป็นไงคะ มีรายรับกี่ตัว มี 1 จำนวนก็คืออะไรคะ 100 บาทนั่นเอง 100 บาท 0 สตางค์ ต่อมา วันที่จุดๆน้อยกว่าจุดๆมีรายรับน้อยกว่า ทีนี้มาดู ด้านบนมีรายรับ 130 วันที่ 4 มีรายรับ 130 วันที่ 5 มีรายรับ 100 วันไหนมีน้อยกว่าคะ วันที่ 5 เราก็ใส่วันที่น้อยนั่นเอง เขาเอาน้อยขึ้นก่อน ดังนั้นก็เอาวันที่น้อยมาก็คืออะไรคะ วันที่ 5 กันยายนก็ใส่ไป 5 กย ปีเป็นอะไรคะ 62 น้อยกว่าวันที่เท่าไหร่ น้อยกว่าวันที่ 4 ก็ใส่ 4 กย 62 น้อยกว่าเท่าไหร่ 130 ลบ 100 ได้ 30 บาท 0 สตางค์นั่นเอง ต่อมาข้อสุดท้ายข้อ 6 วันที่ 4 กันยายน 2562 แก้วตามีเงินคงเหลือกี่บาท ดูซิแก้วตาเหลือ มาดูสรุปรายการเงินคงเหลือของแก้วตาก็คืออะไรคะ 49 บาท 50 สตางค์ก็ใส่ลงไป 49 บาท 50 สตางค์ ต่อมาโจทย์ข้อสุดท้ายนะคะ วันที่ 5 กันยายนแก้วตามีเงินคงเหลือก็มาดูช่องเงินคงเหลือในวันที่ 5 ก็คือบรรทัดสุดท้ายก็คืออะไรคะ 49 บาท 25 สตางค์ ลอกลงไปนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้า 172 ให้ครบทุกข้อที่คุณครูเฉลยให้นะคะ เมื่อลอกเสร็จแล้วให้นักเรียนทำหน้า 173 ค่ะ หากใครไม่มั่นใจก็กลับไปทบทวนฟังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แยกรายการ ถ้าเขาถามหาวันก็แยกรายการนะคะ เป็นวันวันไป เขาถามหาช่องรายรับก็บวกรายรับ รายจ่ายก็บวกรายจ่ายนั่นเอง ค่ะสำหรับหน้า 174 นะคะ นักเรียน อ่านโจทย์พร้อมกันเขาให้นักเรียนทำอะไรเติมจำนวนในช่องคงเหลือและเติมคำตอบ ทีนี้มาดูค่ะ ชื่อตาราง บันทึกรายรับรายจ่ายของมานพขยันเรียน นี่คือชื่อตารางต่อมานะคะ วันเดือนปีที่เขาบันทึกคือวันที่ 1 ถึง 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ ทีนี้มาดูตารางกัน ในตารางประกอบด้วยวันที่ 1 2 3 รายการนะคะ รายการมีกี่รายการ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รายการ รายรับหน่วยเป็นบาทนะคะ 1 2 3 4 รายการ รายจ่าย 1 2 3 4 รายการ แล้วก็เงินคงเหลือ จุดจุดจุดก็คือให้นักเรียนทำการหาคำตอบนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูทีละวัน คุณครูจะเฉลยวันที่ 1 ตุลาคมให้นะคะ แล้ววันที่ 2 กับ 3 ให้นักเรียนหาเงินคงเหลือเองค่ะ ทีนี้ในการหาคำตอบทำยังไง มาดูทีละบรรทัดค่ะ บรรทัดแรกก็คือวันที่ 1 ตุลาเนี่ย แม่ให้เงินนะคะ เป็นจำนวนเงิน 60 บาท แปลว่าตอนนี้มานพเหลือเงินเท่าไหร่ มานพก็เหลือเงิน 60 บาทนั่นเอง ต่อมาบรรทัดที่2นะคะ ซื้อสมุดเป็นรายจ่าย รายจ่ายก็นำจำนวนเงินที่มีอยู่เนี่ยค่ะ มาลบออก เดิมมีอยู่ 60 บาทนะคะ ลบรายจ่ายของเราก็คือซื้อสมุดไป 12 บาท 50 สตางค์ทำการลบกัน 0 สตางค์เนี่ยมันลด 50 สตางค์ไม่ได้ ต้องไปกระจาย 60 มา 60 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 60 ก็จะเหลือ 59 จากเดิมมี 0 สตางค์เขากระจายมาให้ 1 บาทก็จะกลายเป็น 100 สตางค์ 100 สตางค์ลบ 50 สตางค์เท่ากับ 50 สตางค์ 9 ลบ 7 9 ลบ 2 เท่ากับ 7 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 ดังนั้น ซื้อสมุดเงินคงเหลือเท่าไหร่คะ ซื้อสมุดเงินคงเหลือ 47 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ก็คือบรรทัดเงินคงเหลือของบรรทัดที่ 2 หลังจากที่เราซื้อสมุดไปแล้วเหลือ 47 บาท 50 สตางค์ ต่อมาบรรทัดที่ 3 รับจ้างพิเศษตอนเย็น เป็นอะไรคะ เป็นรายรับ ถ้ารายรับนำมาบวก รายจ่ายนำมาลด รายรับ ดังนั้นเราก็นำมาบวก คืออะไรคะ บวกกับ 30 บาท 0 สตางค์30 บาท หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบนะคะ นักเรียนต้องเขียนหลักให้ตรงกัน อันนี้คือบรรทัดนี้ อันนี้คือของวันที่เราไปซื้อสมุดนะคะ วันที่ 1 ที่เราซื้อสมุด ต่อมารับจ้างสอน รับจ้างพิเศษตอนเย็นนะคะ ก็คือบรรทัดนี้นะคะ สีเขียว สีเขียวนะคะ ตรงนี้ มาทำการบวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 0 ได้ 5 จุดก็ใส่จุด 7 บวก 0 ได้ 7 4 บวก 3 เป็น 7 เป็น 77 บาท 50 สตางค์นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้มานพเหลือเงินเท่าไหร่คะ 77 บาท 50 สตางค์ ต่อมาวันที่ 2 เป็นยังไงคะ พ่อให้เงินเพิ่มอีกก็นำรายรับต้องทำอะไรคะนักเรียนไปบวกนะคะ นักเรียนก็ทำไปจนถึงบรรทัดสุดท้าย แล้วก็ตอบคำถามทั้ง 4 ข้อค่ะ ดังนั้นสรุปกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ เราเรียนในหนังสือคณิตศาสตร์หน้า 241 แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เราเรียนกันไปหน้า 172 ซึ่งคุณครูเฉลยให้ครบทุกข้อแล้วนักเรียนก็ลอกลงไปให้เรียบร้อย 173 ให้นักเรียนทำเองทุกข้อนะคะ 174 คุณครูเฉลย ยอดเงินคงเหลือวันที่ 1 ไว้ให้แล้วให้นักเรียนทำข้อที่เหลือวันที่เหลือนะคะ ก็คือวันที่ 2 วันที่ 3 แล้วก็ตอบคำถามทั้ง 4 ข้อ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนคนไหนไม่เข้าใจว่าช่องไหนต้องทำยังไงให้กลับไปฟังคลิปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามในกลุ่มได้เลยค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ในชั่วโมงหน้าเราจะทำการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียนกัน เดี๋ยวให้นักเรียนทำความเข้าใจในชั่วโมงนี้นะคะ ให้เข้าใจแล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ